สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้านะคะมาดูรีวิวเป็นหมวดเดรสแฟชั่นไซส์ใหญ่นะคะ
ล็อกกัน
ลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต IT USA ล็อต IT นะคะ 45 โล ราคา 5,000 บาทจำนวนตัวนะคะเราประมาณการอยู่ที่ 100 ถึง 150 ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 38 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงเช้านะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นงานเดรสรวมผ้า big size ไซส์ใหญ่นั่นเองนะคะ ลูกค้าจ๋าคอมเมนต์ไม่ขึ้นหรือเปล่าเนาะเครื่องไลฟ์ของเรานะคะลูกค้าเป็นสินค้ารหัสนี้นะ เป็นงานรหัสนี้นะสำหรับงาน IT ของเรานะคะสำหรับเดรสรวมผ้านะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็ขอเน้นไซส์ใหญ่นิดนึงนะคะ ลูกค้าจ๋าราคาสุดคุ้มราคาย่อมเยา 5,000 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋า 5,000 บาทเท่านั้น ต้นทุนประมาณการ 38 บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแทบน่าจะเป็นรีวิวแรกเลยไหม น่าจะเป็นรีวิวแรกเลยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับงานตัวนี้นะคะลูกค้าขาแนะนำหมวดนี้
ครั้งแรกเหรอคะน้ำ ค่ะ
ทำไมแนะนำเพราะว่าไซส์เจ้าของนะ
ไซส์เจ้าของ
ไซส์เจ้าของนะคะลูกค้าจ๋า
ไซส์น้ำ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าใครบอกว่าเอ๊ะไซส์ประมาณไหนลูกค้าค่ะดูจากน้ำได้เลย
ค่ะ ดูจากน้ำได้
น้ำคิดว่าน้ำใส่ได้ค่ะลูกค้าจ๋าและที่สำคัญตัวนี้
ค่ะ จ้ะ
ขาสั้นขายาวค่ะลูกค้าจ๋ารวมเนื้อผ้ามาด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ้ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะช่วงเช้าๆช่วงสายๆนะคะ กับวันจันทร์ที่สดใสนะคะ ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์กดติดตามเพจของบัคเราด้วย ใครที่ขายงานแฟชั่นผู้หญิง ลูกค้าจ๋าขอคนสาวอวบก็ได้นะ แนะนำเป็นตัวนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าน้ำว่าอกเนี่ยตั้งแต่40เลยนะนี่
จ้ะ
เนาะตั้งแต่แบบว่า40นะคะ 42 44นะคะลูกค้าขาขึ้นไปเลยนะคะ
ค่ะ น้ำพี่ก็เกือบได้นะ
อุ้ย
อุ้ยทำไมสวยอ่ะ
ทำไมชอบจังสวยอะลูกค้า
อุ้ยน้ำได้เลย
น้ำได้น้ำเล็งอยู่น้ำเล็งอยู่ตัวไหนจะโดน
ใส่น้ำ ค่ะ
ตัวไหนจะโดนน้ำใส่นะคะลูกค้าค่ะดูค่ะงานน่ารักเนาะ
ค่ะ น่ารักจริง
น่ารักเลยป้า
ป้า
ลูกค้า
ลูกค้า
ใครสาวอวบนะไม่ต้องเสียใจเสื้อผ้าเราน่ารักขนาดนี้ค่ะลูกค้าจ๋ากินเข้าไปนะ
จ้ะ ค่ะ กินเข้าไป
กินเข้าไปนะ
ไม่ต้องลดหุ่นค่ะลูกค้า
อุ้ยเบี่ยงเบี่ยงนี้สวย
ใครบอกว่าอวบอ้วนหาเสื้อผ้าใส่ยากลูกค้าจ๋าไม่ใช่ปัญหาของเรามีทั้งสาวอวบค่ะลูกค้าจ๋าสาวหุ่นดีหุ่นเพรียวเราก็มีสาวหุ่นอวบเราก็มีลูกค้าจ๋าป๊าด อวบยังไงก็ยังสวยลูกค้าดูค่ะ
ใช่ค่ะ
แฟชั่นหลากหลายมากลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ความสั้นความยาวนะคะลูกค้าจ๋ามีคละมานะ
ใช่ค่ะ
เรื่องโทนสีก็มีคละมานะคะ
ยางลูกไม้
วิสวยน้ำได้
เลิศเนาะ
โอ้ทำไมรู้สึก
น้ำได้ทั้งกระสอบเลย
กระสอบนี้แบบ
ใช่เขาเกิดมาเพื่อน้ำ
เขาเกิดมาเพื่อน้ำป๊าด
<laughs> เกิดมาเพื่อน้ำเลยน้ำได้หมดเลยนะคะลูกค้า สวยๆนะป้าสีแด
น้ำอุ้ยสีแดงของพี่
ง ของหนู
ของพี่
ของหนูพี่
สีพี่แต่ไซส์น้ำ
ไซส์หนูเลยดูค่ะ
ป๊าดเนี่ยลายดอกอุ๊ย
สวยเนาะ
ทำไมตัวเองมีแต่แบบว่าใส่
ได้หมดเลย
สวยนะ
<laughs> สวยเลยนะคะ
ใช่แล
แนะนำลูกค้าค่ะรวมเนื้อผ้านะผ้าซิลผ้าชีฟองผ้าสเปนเด็กค่ะผ้ายืดผ้าคอตตอนค่ะลูกค้าจ๋าค่ะมาเลยนะคะใครสนใจ
้ว จ้ะ
CF ได้ต้นทุนประมาณ38 บาท
จ้ะ
ลูกค้าค่ะเอาจริงๆนะเดสสาวอวบนะจากประสบการณ์ตรงนะไม่มีต่ำกว่า200นะคะลูกค้าจ๋าจริงๆเลยไม่มีต่ำกว่า200นะคะลูกค้าค่ะแล้วก็หาใส่ยากด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
หาซื้อยากมากก็ลูกค้าค่ะกว่าจะเจอแต่ละร้านนะสำหรับงานเดทมือสองของสาวอวบนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยค่ะลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ขายงานแฟชั่นผู้หญิงอยู่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมนะคะสำหรับสาวไซส์อวบค่ะลูกค้าจ๋าราคาย่อมเยาค่ะราคา 5,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 45 โลแต่ว่าลูกค้าจำนวนตัวแต่ละกระสอบเป็นเพียงการประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าเราเพียงกับตัวแล้ว
อะไรนะคะพี่นางอะไรนะคะ
ตัดลิ้นให้พี่ให้ที
ตัดลิ้นไป
ทำไมพูดไม่ออก เราเป็นเพียงการประมาณการนะคะลูกค้าเมื่อกี้แบบช็อตไปแบบเนี้ย
คร่าวๆช็อตไปเลยนะคะเหวอไปเลยภาษาต่างด้าวไปเลยนะคะ
เหวอไปเลยค่ะ โอ้ยน้อง
ป๊าด ดูค่ะ
สวยอ่ะ
น่ารักเนาะ
ค่ะ
น่ารักน่ารักค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องแฟชั่นมีมาคะเลยไม่ต้องห่วงค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจะว่าโอ้ยมีแต่ตัวยาวๆหรือเปล่ามีแต่แบบแขนยาวหรือเปล่าลูกค้าจ๋าคะมานะคะแขนสั้นแขนยาวดูค่ะ
ค่ะ
น่ารักอันนี้คือแหวกไหม แหวกไหมไม่แหวกนะแต่สวยมากดูค่ะ ดูค่ะสวยเลยนะคะแนะนำค่ะหมวดนี้นะสาวอวบสาวอ้วนพลาดไม่ได้หมวดนี้ไม่ต้องเสียเวลาจับเซตจับแมทค่ะเพราะเขาเป็นเดทมาแล้วค่ะลูกค้าจ๋าใส่ตัวเดียวจบเลยนะคะ
ค่ะ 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 จ้า ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าป๊าดสวยๆยั่วๆลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณการ38 บาทต่อตัวลูกค้าสาวอวบสาวอ้วนนะลูกค้าลูกมงลูกไม้สีพื้นลายดอกลายจุดลายกราฟิกบางตัวเป็นวิงวับนะคะลูกค้าจ๋าออกงานได้นะคะลูกค้า
ลูกไม้ อุ๊ย บางตัวเป็นจัมสูทมา
อุ้ยสวยแท
พี่นางจัมสูทน่ารักแท้
้ ค่ะ
เขาเกิดมาเพื่อหนูอีกแล้วอ่ะ
คือไซส์นี้เพื่อน้ำ
น่ารักมากใช่ค่ะ
ไซส์นี้เพื่อน้ำเลย กระสอบนี้เพื่อน้ำเลยนะคะลูกค้าน้ำซื้อไปใส่ทั้งกระสอบเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่า 5,000 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าซื้อ4กระสอบเรามีส่วนลดให้ด้วย
ค่ะ
1,000 บาทได้เป็นสมาชิกเลยนะคะลูกค้าขาตัวนี้เนาะใครที่สนใจ
ค่ะ ค่ะ
CF ได้เลยนะคะสวยๆยั่วๆลูกค้าค่ะดูค่ะดูจากสีสัน
ป๊าด
ตัวนี้เป็นงานรวมญี่ปุ่นเมกานะคะใครชอบแบบสีสดๆก็มา
จ้า
ชุดนี้
ใครชอบแบบสีเรียบๆนะคะ
65
ค่ะ
ลูกค้าค่ะก็มาเหมือนกันค่ะมาในนี้นะคะ
หมวก 30
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสีสดสีพื้นสีเรียบลายดองลายดอกค่ะลูกค้าวิลาตรี
ลาตีมาเลย
ออกงานได้เลย
ใช่ค่ะ
ป้าลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคุณภาพเกรด A นะคะลูกค้า45 โล 5,000 บาทคุณภาพเกรด A ค่ะลูกค้าจ๋าแต่นะคะเกรด A ของบัคเราอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะประมาณการ 5-15% นะคะ
ใช่ค่ะขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะลูกค้าค่ะแนะนำเนาะไปซักทำความสะอาดนะคะลูกค้าจ๋าเวลาไลฟ์ขายนะขึ้นไม้แขวนขายได้เลยหรือว่าขึ้นหุ่นขายได้เลยค่ะลูกค้าจ๋า
จ้ะ ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ
หรือจะขายตามตลาดนัดก็ได้นะคะลูก้ค้าจ๋าทำความสะอาดดีๆนะตัวละ 200นะเอาจริงๆเอาเร็วๆไวๆไวๆก็ได้
ได จ้ะ ไวไว ไว
ไวๆก็ได้เอาเร็วๆเอาไวๆก็ได้ตัว180เนาะพี่นางได้เหมือนกันนะหรือนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่ไลฟ์สดนะอาจจะอัพได้ถึง200กว่าบาทได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ ได้เลยน้ำ
เอาน่ารักแท้
ทำไมเขาเกิดมาเพื่อน้ำเลยอะ
จริงเขาเกิดมาเพื่อหนูจริงๆนะกระสอบเนี้ย
ป๊า ดลูกค้า38 บาทลูกค้าจ๋าต้นทุน38 บาทเอาโดยปกตินะพูดถึงโดยปกตินะไซส์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงหรือชุดเดรสนะลูกค้าถ้าเป็นไซส์ใหญ่ไม่ต่ำกว่า 200-300 แน่นอนแต่ลูกค้าดูค่ะชุดเดรสอยู่ในนี้ต้นทุน38
ใช่ค่ะ
บาทลูกค้าจ๋าลูกค้านำไปทำราคาได้เลยนะคะ
น่ารักอ่ะ พี่นางน่ารักไหม
น่ารัก
น่ารักเนาะเรียบๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ป้า
สวยอ่ะ
38 บาท
อุ้ยอยากอ้วนเลย
อยากรู้
อยากอ้วนเลยน้ำสั้นหน้ายาวหลัง
อุ้ยอุ้ยสวยเหมาะกับหนูมากเลยนะพี่นาง
แต่อันนี้พี่ว่าพี่ใส่ได้เพราะว่ามันเป็นทรงปล่อยๆอ่ะ
จริงๆไซส์ S ก็ใส่ได้นะตัวนี้
ได้อะน้ำสวยตัวเองใส่ได้ไหม
น่าจะใส่ได้ค่ะพี่นะคะเป็นหน้าสั้นหลังยาวด้วย
อุ้ยสวย
เลิศเนาะขออนุญาตลองนะคะ
เลิศจริงลูกค้าจ๋าโอ้โหลูกค้าขออนุญาตไปดูเครื่องบินแป๊บหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋า
เครื่องบินบินผ่าน
เครื่องบินบินผ่านนะคะตอนเด็กๆเนาะสมัยแบบว่าเครื่องบินบินผ่านอย่างเงี้ยเราวิ่งตามเครื่องบินกันนะคะ
ตอนนี้ไม่ต้องนะคะตอนนี้ไม่ต้องวิ่งแล้วนะคะไม่ต้องวิ่งแล้ว
ไม่ต้อง ค่ะ ว่าเครื่องบินจะบินลงมาหาเราเองลูกค้าจ๋าแนะนำนะสำหรับสินค้าหมวดนี้น้ำพอดีเลย
พอดีไหมขออนุญาตไม่ติดกระดุมนะคะ
ได้แหละ
ขออนุญาตไม่ติดกระดุม
แต่พี่ว่าถ้าพี่อะพอดีติดกระดุมพอดี
ใช่พี่นางพอดี
แต่ถ้าพี่อะพอดี
โอ้แต่มันก็น่ารักนะ
เอาน่ารักเด้
น่ารักเด้
น้ำใส่อันนั้นก็ได้นะใส่เกาะอกหรือว่า
ข้างใน
ข้างในก็ได้นะแล้วไม่ต้องติดกระดุมก็ได้นะ
ใช่ค่ะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ใส่เล่นสงกรานต์นี้สงกรานต์นี้มี21วันเล่นให้คุ้มไปเลยนะเล่นให้
โอ้ เอาจริงๆกระสอบนี้จบเลยนะ
จบเลยนะ
ใส่ได้ทุกวันเลยนะคะ
ใส่ได้ทุกวันนะคะลูกค้าจ๋าประมาณ100 ถึง 130 ตัวเนาะลูกค้า
เปลี่ยนวันละ3 รอบ
วันละสาม ช่วงเช้าใส่สีแดงเปียกมาเปลี่ยน
อ่ะ ขออนุญาตเอาตัวนี้แล้วกันค่ะพี่นางค่ะ
พี่ก็ได้แล้วนะ
สวยมาก
พี่ก็ได้แล้วนะ
เอาสวยจัง
ลูกค้า สวยจริงนะลูกค้าสีแดง38บาทลูกค้าดูจริงๆอ่ะถ้าหนูเทียบกับตัวหนูเองนะลูกค้าเสื้ออาจจะดูใหญ่แต่ถ้าเทียบกับน้ำอาจจะพอดีนะลูกค้า
สวย ดูค่ะ
สวยนะ
ลาตีพี่นางชุดลาตีสวยๆสวยเลย
วิสวย เอา เขาเกิดมาเพื่อน้ำจริงๆนะ
จริง
กระสอบนี้
เจอเนื้อคู่แล้วนะคะลูกค้าค่ะใครที่สนใจนะคะสามารถรับไปขายได้เลย
ค่ะ ค่ะ
รับเป็นกระสอบนี้ก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะพร้อมจัดส่งแต่ถ้าใครรับกระสอบนี้นะคะลูกค้าจ๋าขายที่ร้านไหนรบกวนหลังไมค์ให้นะนิดนึง
น้ำจะตามไปเอฟ
จะตามไป F นะคะลูกค้าค่ะดูพี่นาง
สวยนะ
อันนี้ออกแนวแบบว่าวินเทจนิดนึงนะ
ค่ะน้ำเนี่ยวินเทจเหมือนกันนะ
สวยนะ สวย
อุ๊ยลูกค้าบอกได้คำเดียวคนอ้วนก็สวยได้ลูกค้าจ๋าป้าสวยๆยั่วๆ
ใช่ค่ะ
สวยจริงนะลูกค้าอยากได้โทนสีอะไรนะคะมีอยู่ในนี้เลยนะคะลูกค้าโทนสีพื้นโทนสีแบบเรียบลายดอกนะคะมีอยู่ในนี้เลย
พี่นางชุดลาตรี
พี่ก็ลาตี
งานแต่งงานบวชนะคะ
ได้
งานลาดงานกิจนะคะงานหลวงค่ะลูกค้าค่ะได้หมดเลยชุดนี้สวยเลยนะคะ
ค่ะ ใช่วิน้ำอันนี้ก็ออกแบบว่าปาดไหล่แบบเนี้ย
อุ้ยฟันลายเก๋ๆ
สีกรมด้วย
เอาสวยนะชุดนี้
สวยนะลูกค้า
สวยเลย
แต่บางทีนะเวลาที่หยิบให้ดูนะคะลูกค้าอาจจะเห็นทรงไม่แน่ชัดลูกค้าจะเอาไปซักรีดดีๆนะลูกค้าขึ้นหุ่นหรือว่าใส่ไม่แขวนก็ได้ลูกค้าจ๋าสวยบอกได้คำเดียวว่าสวยลูกค้าเลิศเลยนะคะลูกค้าจ๋าสวยจริงเด้อลูกค้าจ๋าไม่เอฟกระสอบนี้ลูกค้าราคา 5,000 บาทสุดคุ้มลูกค้าจ๋า CF กันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้ซื้อเยอะลดเยอะอย่างที่แจ้งลูกค้าค่ะเรามีราคาส่งให้ด้วยนะสำหรับเซต 10กระสอบนะคะได้ราคาส่งทุกลูกลดทุกลูกลดต่อลูกกันไปเลยหรือใครอยากได้เซตราคาเหมาค่ะลูกค้าค่ะสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้
จ้า ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
เอาจริงๆแค่ซื้อ4กระสอบก็คุ้มแล้วเพราะว่า4กระสอบเรามีส่วนลด
จ้า
1,000 นะคะลูกค้าจ๋าแต่ขยับไปอีกนิดนึง
จ้า ค่ะ
เซต10ค่ะลูกค้าจ๋า4กระสอบลด 1,000 แต่ถ้าเซต10ลดทุกลูกลูกค้าจ๋าลดทุกลูกลดต่อลูกกันไปเลยสอบถามราคาส่งเพิ่มเติมได้กับพนักงานขายโดยตรงได้นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ปาด ค่ะ ใช่ค่ะ
เบอร์ที่ขึ้นหน้าเพจนะคะโทรได้ทุกเบอร์นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า083นะคะลูกค้าสามารถโทรได้เลยนะคะ
<laughs> เดี๋ยว เราขี้โกงเราขี้โกง
เรา ก็บอกเบอร์ลูกค้าไงแต่ว่าลูกค้าสวยจริงนะเนี่ยราตรีอีกแล้ว
เรียบๆเนาะสวย
สีม่วงมังคุดอะราตรีมาอีกแล้วนะคะ
อ่ะ ของหนูเรียบๆค่ะพี่นางค่ะมีหม้อนิดนึงเนาะ
ค่ะ มินิมอลอุ้ยได้เลยนะคะลูกค้าอยู่ในนี้ลูกค้ามีทุกงานเลยนะลูกค้าอยากได้มินิมอลก็มีมา
น่ารักน่ารัก ใช่ค่ะ
ลูกค้าอยากได้แบบว่าแนวราตรีนะคะก็มีมาหรือลูกค้า บ้านๆอยู่บ้านแบบชิลๆไม่ได้ไปไหนนะคะ ลูกค้าจ๋าอยากใส่ชุดเดรสชิลๆนะคะ ก็มีเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่า1กระสอบนะคะ ได้คละแบบเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะ
ใช่ค่ะพี่นางค่ะ
ค่ะ
เรารีวิวกันคร่าวๆ
อุ้ยทำไมสวยแท้
เดี๋ยวในส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าไปลุ้นเพิ่มเติมอีกทีนึงแต่ว่าตัวนี้หนูไม่ไปนะ
ค่ะ เหลือไม่กี่ตัว ไม่ไปเหรอ
ไม่ไปหนูอยู่แค่นี้
ไม่ไปเหรอ
ใช่สวย
ป้าลูกค้า อ่ะลูกค้าจ๋าอันนี้ขออนุญาตนะคะ รีวิวประมาณการคร่าวๆ เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงนะคะ ฝากลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานเดรสแฟชั่นรวมผ้าไซส์ใหญ่นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต IT นะคะ USA ล็อต IT ค่ะ 45 โล ราคา 5,000 บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ 100 ถึง 130 ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 38 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะ จะเป็นทาง LINE ค่ะ Facebook ค่ะ เว็บไซต์ค่ะ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากติดตามอีก2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ